สวัสดีคร
สวัสดีครัับพวกเรานักแสดงจาก
บ แอบหลงรักเดอะซีรี
เอ
ส์
เป็นยังไงมาร่วมงาน Idol Exchange ครั้งที่สองแล้ว
เรียกว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วรู้สึกดีใจมากที่ได้เป็นส่วนร่วมกับกิจกรรมดีๆแบบนี้ Idol Exchange นะครับแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่มาเพราะว่าแบบมีกิจกรรมมากมายที่ทำเลยวันนี้รวมถึงพวกเราก็ได้มามอบความสุขให้กับทุกๆคนด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมครับ แม้ว่าจะมาครั้งที่สองแล้วก็ตาม แล้วก็รู้สึกว่าพี่ๆเขาแบบมากันให้กำลังใจเราแบบเต็มที่มากเลยครับแล้วก็รู้สึก
เรียกได้ว่าอบอุ่นทุกครั้ง
ใช่อบอุ่นทุกครั้งที่เราได้มาเลย
ใช่
ใช่แล้วก็ยังแบบรู้สึกอบอุ่นเนาะแล้วก็สนุกเหมือนเดิมครับ
ครับผม ใช่ครับ ใช่
อ่าแล้วซุ่มซ้อมโชว์กันมายังไงบ้างวันนี้
โอ้เรียกได้ว่าวันนี้เรามีสี่โชว์
สี่โชว์กันเลยฮะ
สี่สี่โชว์ใช่เรียกได้ว่าเราเราซ้อมกันมาเรียกได้ว่า นั่งนั่งร้องกันจนถึงวินาทีสุดท้าย
ใช่ ช่วยกันแล้วก็
นั่งซ้อมกัน
แบ่งกันฟังบ้างแบบของเราได้ยังให้ช่วยกันฟังต่างคนต่างช่วยกันฟังเลยครับผม
ใช่ใช่ ใช่ เรียกได้ว่าพวกเรามา entertain ดีกว่าเรียก
อ่า
entertain มามอบความสุขดีกว่าเรียกได้ว่า
ใช่ครับ
ไม่เน้นหรอกเน้น entertain
ไม่เน้นหรอก
เออ
เต็มที่เต็มที่
เน้นเน้นให้ทุกคนลองตาม
เต็มที่ใช่ใช่
ใช่
ใช่
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ใช่เรียกได้ว่าสนุกเลย
เรียกว่ามามอบความสุขหรือมาโชว์ซีนหวานให้แฟนๆดู
ใช
โอ้
่
อะไรนะอะไรนะ
คือ แค่นี้เรียกน้ำจิ้มถ้าอยากหวานนะไปดูในซีรีส์ครับ
อ่ายังมีเข้มข้นกว่านี้ครับผม
ได้ครับผม
ใช่
สนุกมากวันนี้สนุกมาก
ใช่ครับ แล้วถ้ามีโอกาสก็ยังอยากจะมาอีกในทุกๆครั้งเลยครับผมใช่ฮะ
ใช่มามอบความสุขให้กับพี่ๆทุกคนใช่ครับ
เรียกได้ว่าเดี๋ยวเราก็จะมีโอกาสได้เห็นทั้งหกคนอีกจะพาเพื่อนๆมาอีกหรือเปล่า
ใช่
เดี๋ยวรอบหน้าอาจจะมีมาเพิ่มหรืออาจจะมีเท่านี้อยากให้รอติดตามจริง
ใช
ๆ เลยครับผมใช่ครับ
่
อ่ะพูดถึงซีรีส์หน่อย
ครับผม
ครับผม
เป็นยังไงบ้างไงบ้าง
มา ครับผมซีรีส์ตอนนี้ก็
อ่ะเกินครึ่งทางแล้วตอนนี้
อี อ่าเกินที่ทำมานิดนึงเรียกได้ว่าตอนนี้
หนึ่งตอน
อี พี แปดแล้วครับผมก็พี่เหนือกับน้องโตก็ สมหวังกันที่เรียบร้อยแล้วใช่แต่ว่ายังมียังมีเรื่องราวที่จะต้องเรียกได้ว่าขยับความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่งใช่
สมหวังกันแล้วตอนนี้ อ่าใช
ต้องต้องรอดูว่าพี่เสือพี่เสือจะกลายเป็นน้องแมว
่
อ่าเป็นแมวที่หิวโซอยากให้ทุกคนได้ติดตามครับผมใช่ใช่
เออ
ครับผม
เพราะว่าน้องโตนัดไว้ศุกร์หน้า
อ่า
อ่า
อะไรนะฮะอ่าใช่นัดติวไว้ศุกร์หน้ากันนะครับผมใช่
ใช่
เมื่อไหร่จะถึงวันศุกร์สักที
อยากเริ่มแล้วครับ
จะทำอะไรเอ่ยจะทำอะไรต่อ
แต่
อาคุณนี้
หมูกระทะก็คือเด็ดแล้วนะคะ
อ่า
ใช
เฮ้ยห่มูกระทะไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยหวานเอง
กินได้โดยที่แบบว่าไม่ต้องจิ้มเลย
บอกเขาดิว่าสุกร์หน้าเด็ดกว่านี้อ่ะ
อ่ะ
ซุปหน้าอร่อยกว่านี้เหรอฮะแต่
เฮ้ย ศุกร์หน้าเตรียมตัวเลยครับ อี พี เก้า
ใช่ครับ แต่ว่าจริง ๆ อย่างที่เห็นเลยว่า เราได้ค่อนข้างเริ่มผ่านช่วงของขั้นตอนการแอบหลงรักไปแล้วแหละ ช่วงนี้จะเป็นเรื่องของการแบบว่าเริ่มหลงรัก เริ่มปรับความเข้าใจกันค่อย ๆ แบบว่าทำความรู้จักกันมากกว่าเดิม
ยัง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 มีคนที่เขาพยายามอยู่มี่พยายามจนวินาทีสุดท้ายอ้าวยังไงบ้างครับ
ใช
ก็ไม่รู้ว่ามันยังติดอะไรอยู่ถึงทำให้เขาไม่มั่นใจในตัวสกายน้อยคนนี้เหมือนกันครับ
อืม
เอองี้ต้องมาดูว่าจากเสือจะกลายเป็นน้องหมาได้หรือเปล่า อี พีหน้า
เป็นเสือเป็นน้องหมาเลย
ให้มันเล็กไปหรือเปล่า
หาอะไรนะครับ
ก้อนให้มันเล็กไปหรือเปล่ายังไม่มั่นใจ
อ่า
เดี๋ยวผมเอาแบบครึ่ง เอ็ม บี เค เลยแล้วกันเอาความ
โอ้
ที่เราต้องตั้งตั้งแท็กใหม่แล้วนะพี่สกายราชาแห่งความพยายาม
โอ้
อ่า
พยายามมากครับผมเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับทุกคน
ใช่
แต่ว่าเราแอบเห็นว่าน้องข้าวเจ้าเนี่ยแอบเก็บรูปพี่สกายด้วยนะ
ใช่
มาถึงคู่รักแซงทางโค้งดีกว่า
แซงทางโค้ง
อันนี้ เราเรียกได้ว่าพระพรหมลิขิตหรือเปล่าครับผมอันนี้
จะบอกว่าถึงแม้ว่าจะเพิ่งมาแต่ว่าต้มเลือดอ่ะก็อร่อยไม่แพ้หมูกระทะเหมือนกัน
โอ้ รอดูต้มเลือดเลยครับ
ต้มเลือด ก็
ชอบ
มนรักตุ๊กแกจริงๆตุ๊กแกตัวนั้นพี่นัทอาจจะแอบเลี้ยงไว้ก็ได้ครับทุกคนใช่ อ่า
ตุ๊กแกสื่อรัก
ตุ๊กแกสื่อรักไปเลย
เป็นเป็นแผนของพี่อ๊อฟหรือเปล่าก็ต้องรอดูนะเป็นแผนของพี่ทัศน์
พี่ทัศน์
พี่ทัศน์ไม่ใช่พี่อ๊อฟ
อุ้ยอุ้ยโทษโทษมันเหมือน
นึกว่าคนเดียว
เหมือนกันมากเหมือนกันมาก
อ๋อโอเค
ใช่ครับ
พี่ทัศน์นี่เขามาแบบติดจรวดมากมากมากขึ้นทางด่วนโอเวเอ็กเพรสก่อน
ใช่ใช่เพราะว่าเราเรามาช้าไงเรามาช้าเราต้องรีบ
เรียกว่า
เดี๋ยวผมเติม Easy Pass แป๊บนึงครับ
เออพี่สกายไม่น้อยหน้านะครับ
รีบตามนะรีบตามมานะสกายรีบตามมานะเออ
น้องเดซี่ก็สวยนะบอกว่าเก็บเรียบได้หมดเลย
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้ตั้งใจเก็บนะครับแบบเขามาหาเอง ไม่ได้ทำอะไรเลยเราแค่ไปเข้าห้องน้ำเองใช่ไหม
ความบังเอิญใช่ไหม
มันมันเป็นเรื่องของน่าจะเป็นพรหมลิขิตอะครับ
อ๋อลิขิตเองแล้ว
เอ้ยแต่ว่ามันมันมีอะไรมากกว่านี้ทุกคนต้องรอติดตามนะครับ อี พี เก้า และ อี พี ต่อไปเรื่อยๆทุกคนครับ
อ่ะถามหน่อยฝั่งพระเอกทั้งหลายทั้งสามคนคิดว่าใครคือราชินีแห่งการอ้อยมากที่สุด
อ้อยเหรอ
ราชินีแห่งการอ้อยเหรอ
ระหว่างน้องข้าวเจ้าน้องโต๊ะและน้องเดซี่
ผมผมว่า
นี่ไง อ๋ออ๋อโอเคครับ
เขินนะดิเขินนะดิ
ไม่รู้ทำอะไรถูกไหมแก้ไปแล้วครับ
ทุกทำไมไม่ได้เรา
ผมว่าผมว่าทุกทุกคนสามคนนี้เขามี skill ที่แตกต่างกันอ่าเรียกว่ามี skill แต่อย่างน้องน้องโตเนี่ยเขาก็จะแบบว่ามี skill อ้อยแบบว่า น่ารักโกโก้ใช่เหมาะเหมาะเหมาะกับสไตล์พี่เหนือซึ่งพี่เหนือชอบคนโกโก้อ้องแบบนี้
ชอบแบบเซ็กใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ใช่
หมายถึงที่ได้เป็นโต๊ะไง
ใช่ส่วนของสกายเขาก็จะชอบแบบว่า
แล้วจะเป็นแนวแบบว่าตามตื้อฮะแบบว่าไม่รับรักสักทีเราชอบอะไรที่มันยากๆครับ
ชอบแบบปากไม่ตรงกับใจเหรอ
เฮ้ยแล้วปากคุณเมื่อไหร่จะตรงกับใจอะครับ ฮะ
เออหันหน้าไปทางนู้นนี่ไม่ต้องคุยกับพี่
ยุ่ง ยังไงฮะ
ยุ่งไปแล้ว
ของคนนี้เขาจะออกแนวแบบว่าสดใส สดใสแล้วก็เราก็จะมองเห็นตั้งแต่ปากซอยเลย
เอา
โดดเด่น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 
แก๊งเราจริงไม่ค่อยโป๊
เออแก๊งนิเทศไม่ค่อยโปเลยนะครับ
แล้วส้มแล้วส้มอีกคนหนึ่งก็คือไม่แพ้ใครเลย
ไม่แพ้ใคร
ใช่ครับ
มีมีคู่ของน้องส้มด้วยเราเราติดตาม
ในซีรีส์
มาสาวๆนิเทศดีกว่า วิศวะคนไหนหุ่นแซ่บสุดคะ
หุ่นแซบเหรอ
ให้โต๊ะก่อนเลยครับข้าวเจ้าไม่ค่อยมองเท่าไหร่
ก็คงไม่พ้นใครนอกจากคนขวามือผมละครับ
ใช่ค่ะ
ข้าวเจ้า
เอาคุณมาจะโหวตให้ใคร
แน่นอนดีกรีเดือนมหาลัยก็ต้องพี่เหนือ
อ๋อ
แต่ว่าพี่ทัศน์ก็แซบเหมือนกัน
อ๋อ
อ่าเรียกได้ว่าโหวตให้กันเองก็นะ
ยัง
โบทโบทได้กันเอง
คู่แท้แหละหากันจนเจอ
ใช่
ใช่ครับผม
ใช่ครับผม
อ่ะค่ะสุดท้ายละฝากซีรีส์จ้า
ครับผมอยากฝากแอบหลงรักเดอะซีรีส์ week หน้าก็เป็น อี พี เก้าแล้วครับผมเรียกว่าเรื่องราวกำลังกำลังสนุก
ใช่ฮะ
แล้วก็สมหวังในหลายคู่แล้วก็มาร่วมเชียร์อีกหลากหลายคู่ไม่ว่าจะเป็นสกายว่าจะสมหวังกับน้องข้าวเจ้าไหมรวมถึงคู่นี้หลังจากที่เขาได้กินเลือดกันแล้วมัน
โอ้ยังไม่ได้
ยัง
จะเป็นอะ
กินยังไม่ได้กิน
ยังเหรอ อ๋อรอรอรอ
กำลังกำลัง
กำลัง
อ๋อกำลังกำลัง
อ่า
กำลัง
ฝากติดตามนะครับตอนนี้เข้มข้นมากๆอยากให้ทุกคนได้ติดตามจริงครับ
คร
ครับผัม
บ
แล้วก็ช่องทางการรับชมนะครับ เวลา ห้าทุ่มตรงนะครับผมวันศุกร์กดช่อง สาม สามสิบสาม ได้เลยครับ หรือว่าทางแอปพลิเคชันออนไลน์ สาม plus ก็ได้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ช่องทางการรับชมย้อนหลังนะฮะ
ครับ ก็ติดตามในที่ Idol Factory Official นะครับ ในระบบ Uncut โฟร์ ดี เอ่อโฟร์
โฟร์เค
เคเอช
เอชดีอาร์ครับ
ดี อาร์นะครับก็เอ่อในนั้นเนี่ยก็จะ Exclusive สุดๆเลยเนาะให้ทุกคนแบบ
ใช่
ดูย้อนหลังกันได้ตั้งแต่ อี พี หนึ่งถึง อี พี แปด เลยสำหรับตอนนี้นะครับผม
ก็ขาดอันนี้ไม่ได้ต้องมีสโลแกนประจำของ
ใช่ครับ
อ่า
แก๊งเรานะครับผม
ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus ครับผม
ครับ
ฝากแอบหลงรักเดอะซีรีส์พวกเราด้วยครับ
นะครับ